สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่15เดือน5ปี2564นะครับ เราก็จะมาทำการบ้านประจำวันกันซึ่งเป็นการบ้านเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเราเพิ่งจะว่างอัดคลิปนะครับ โดยในวันศุกร์นะครับ เซ็ตก็บวกไปนิดหน่อยครับบวกไป1จุดครับแต่ก็ยังดีกว่ามันลงนะโอ้โหเพราะว่าวันก่อนหน้านั้นคือลงค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันเพิ่งมาฟื้นวันพฤหัสหรือวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าจะสามารถยืน กลับไปสู่ทรงของตัวเองได้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ยังนะครับตามที่เราเห็นใน time frame 60 นาทีตรงนี้ก็ ยังต้องลุ้นกันต่อว่า มันจะเปลี่ยนเทรนได้หรือไม่ตรงนี้นะครับซึ่งหุ้นที่เราสแกนได้นี่ก็มีพอสมควรที่ทรงคล้ายๆเซ็ตตรงนี้หรือว่าดีกว่า นะครับก่อนอื่นเราก่อนที่จะดูตัวแรกเราขอคนละ1ไลค์นะครับใครยังไม่กด Subscribe กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่ง เพื่อติดตามช่องของเราเราก็จะขอบคุณมากเพราะว่าใกล้จะ 20,000 ซับแล้วครับผม ตัวแรกที่เราสแกนได้นะครับ ตัวนี้ครับ CPN นะครับ ตัว CPN นี้เราได้เก็บกันไปตั้งแต่วัน ศุกร์ที่ผ่านมาราคาก็แถวๆ50 บาท นะครับ40 ไปปลายครับ 49.75 50 ถ้วนอะไรเงี้ยราคาตรงนี้ น่ารักน่าลุ้นครับสวยเลยล่ะ SET ก็ยังไม่ได้กลับตัวสวยขนาดนี้นะแต่ตรงนี้สวยกว่านะครับสวย แนวต้านนะครับแนวต้านอยู่ที่ 52.75 ครับอยู่ประมาณนี้ครับนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็จุด stop loss นะครับจุด stop loss ใช้ประมาณ ตรงนี้ครับ49ครับนะครับไม่อยากจะใช้ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ลึกไปนะฮะใช้ประมาณ49น่าจะโอเคนะครับ สำหรับตัว CPN นี่กำลังม้วนไปเลยครับเราเข้าไปดูครับประมาณ50กว่าๆตรงนี้ก็ได้ลุ้นอยู่ครับได้ลุ้นอยู่ ค่อนข้าง ราคาค่อนข้างดีนะผมว่านะครับราคาแถวๆนี้ นะครับ รอมันเรียงไปทางนี้มาดูตัวต่อไปครับ AJ ลืมบอกว่าในทั้งหมดที่เราสแกนตรงนี้ครับเรายังไม่รวมปัจจัยทางด้านงบการเงินนะครับที่เขาประกาศงบการเงินไตรมาส 1มาแล้วแต่ท่านลองไปส่องกันต่อเนาะทีนี้เราสแกนทางเทคนิคให้ก่อนแล้วก็ ทางปัจจัยพื้นฐานลองไปดูกันต่อเพราะบางทีกราฟที่สวยอย่างเงี้ยแต่ถ้างบออกมาแย่มันก็เป๋เหมือนกันนะมันเป๋ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันแต่ถ้ากราฟกำลังตั้งลำไปแล้วงบออกมาดีด้วยอันนี้ก็จะส่งเสริมกันค่อนข้างดีนะครับตัว AJ เรามองที่เส้น EMA นะครับเส้นที่ EMA ซึ่งตรงปลาย EMA เนี่ยก็ เหมือนจะเกิดการ cross แล้วด้วยแต่ ภาพดูไม่ชัดมากตรงนี้เท่าไหร่นะแต่ น่าสนใจนะครับน่าสนใจว่า เขาพักฐานลงมาเรียบร้อยแล้วความจริงเขาขึ้นมาก่อนนั้นแล้วตรงนี้เขาเรียกว่ารอขึ้นคลื่นใหม่ นะครับแนวต้านอยู่ข้างบนนี้ครับคือเอาไฮเดิมไว้ก่อนนะครับไฮเดิมไว้ก่อน 28.75 ครับ จุด stop loss นะครับเดิมใช้22กว่าแต่ผมว่าลึกมากเลย 22.7 นะครับใช้ตรงนี้ดีกว่า ครับอยู่ประมาณ 23.6 ครับตัวนี้หลุด 23.6 คัดทิ้งนะถ้าไม่หลุดลอง ลุ้นดูเพราะว่าเกิด golden cross มาแล้ว ขึ้นรอบใหม่การกลับตัวขึ้นรอบ2เนี่ยไม่รู้ว่าจะสูงกว่ารอบขึ้นแรกไหมแต่ตรงนี้เราเห็นว่า ถ้าไปได้ประมาณสักเท่ากับหัวขึ้นแรกก็พอใจแล้วนะครับ ก็น่าจะแค่นี้คงไม่ต้องลุ้นอะไรไกลมากนะครับแต่ดูทรงแล้วก็น่าจะตั้งลำเป็น คลื่นลูกใหม่นะครับ มาดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้ไม่ค่อยสแกนติดมาเท่าไหร่นะครับ AKR แต่ว่าอย่างนี้ต้องยอมให้เขานะครับ การบ้านอย่างนี้ยอมเขาเพราะว่าเขามาดีมากนะครับในช่วงหลังเลยนะ ค่อนข้างดีเลยแล้วก็เกิดจุดกลับตัวโดยสมบูรณ์แล้วด้วยครับดูแนวต้านครับไกลหรือไม่มีตรงนี้1เดียวก็ 1.17 ไม่ไกลมากนะครับก็ 1.20 ครับ เอาสัก1แนวพอนะครับไม่รู้จะไปได้ถึงหรือเปล่านะครับลองดูครับในหุ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นนอกกระแสด้วยนะตรงนี้ เราก็ยังไม่มีหุ้นเนาะว่าตัวที่สแกนมาเนี่ยCPN AJ AKR เนี่ยเรามี CPN ตัวหนึ่งนะครับ ตัว2ตัวนี้2ตัวหลังนี้เรายังไม่ได้มีของมาดูตัวต่อไปครับ BDMS BDMS นี่เรามีของนะครับมีของ แล้วบอกเราได้ราคาดีแล้วเราเห็นตั้งแต่ช่วงประมาณ 10โมง 11โมงแถวๆนี้นะที่ หลังจากเกิด Golden Cross เนี่ยเราเข้ากันอยู่ประมาณ 20.9 20.8 ประมาณนี้นะมาปิด 21 นะครับเราถือว่าราคาของเราดีนะครับราคาเราน่าลุ้นเลยล่ะ แนวต้านนะครับแนวต้านอยู่ที่ 21.9 ครับขอกำไรสักบาทหนึ่งเนาะบาทต่อหุ้นเนาะเราเข้าไปประมาณ 20.9 ขอไปสัก 21.9 หรือบางทีอาจจะไม่ถึงก็ดูหน้างานอีกทีนึงนะครับก็ขอให้ไปทางนี้แล้วกัน อันนี้คือแท่งเขาเรียกว่า trend line ในจินตนาการนะครับขอให้เรียงไปทางนี้ เอาเป็นว่าราคา 20.9 มันเป็นราคาที่ไม่ถือว่าเป็นราคาเสียเปรียบนะครับจุด stop loss ครับหลุด 20.4 cut ทิ้งไปนะครับใช้ low เดิมตรงนี้สำหรับตัว BDMS นะครับ ก็ดีสวยใช้ได้นะครับ มาดูตัวต่อไปครับ CBG โอตัวนี้หายไปนานครับลงเหวไปนานนะครับมาแล้วครับหลังจากที่ วันก่อนหน้านั้นเปิดไปโดดนะครับอาจจะเรื่องของงบการเงินเลยก็ได้แต่ว่า พอโดดไปเสร็จนะครับเขาจะมีแกลบนะครับมีช่องว่างตรงนี้ เขาก็พยายามลดลงมาปิดแกลบเรียบร้อยแล้วครับที่ปิดถึงข้างล่างนี้เลยครับแล้วก็กำลังโค้งกลับมาใหม่ กำลังจะเกิด Golden Cross ครับไม่วันจันทร์ก็วันอังคารแหละนะครับตรงนี้ แนวต้านใช้ตรงแนวต้านเดิมตรงนี้ครับ120ก่อนแล้วกันไม่ต้องเอาไกลมากนะครับ จุด stop loss นะครับจุด stop loss ตรงนี้ผมใช้ ผมอยากใช้ตรงนี้ก็พอนะครับ 110.5 แต่ถ้าใช้108ไปเลยผมว่าลึกไปนิดนึงนะ ถ้าใครใช้108ตรงนี้ผมว่าใช้เส้นนี้แหละทางดีครับ110.5ครับ110ก็ได้นะครับแต่ 110.5แล้วกัน ก็ ลุ้นม้วนกลับไปนะครับม้วนกลับไปว่าหุ้นตัวนี้ก็ลงมาค่อนข้าง เยอะพอสมควรครับแต่มาเจอเมื่อวันที่12เนี่ยเปิดสูงกระโดดไปแล้วก็มาย่อพักเพราะนั้นตรงนี้น่ารักน่าลุ้นเลยทีเดียวนะครับลุ้นที่จะดีดกลับไปใหม่สำหรับตัวนี้นะครับมาดูตัวต่อไปครับ CRC มี CPN แล้วก็ต้องมี CRC ครับ นะครับทรงมันจะคล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ตัว CPN มันคล้องไปก่อนแล้วครับตัว CRC เดี๋ยวตามไปนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับแต่เรายังไม่ได้เก็บนะตัวนี้นะ แต่เราเก็บ CPN ไปแล้ว เดี๋ยว ก็ขึ้นตามไปอย่างนี้นะครับอันนี้เป็น trend line ในจินตนาการของเราเพราะว่าเขามีความพยายามที่จะเกิด Golden Cross ตรงนี้แล้ว ราคาที่ควรเข้าจริงๆก็32นี่แหละ นะครับจุด stop loss 30.75 ครับ นะครับใช้ low เดิมไปก่อน จุด แนวต้านนะครับแนวต้านใช้ยอดเดิมรอบก่อนนะครับรอบก่อนหน้านี้ก็คือ 35.5 อันนี้คือเส้นความคาดหวังของเรานะครับก็คือให้มันขึ้นไปทางนี้โดยเรียงเป็นแท่งๆไป นะครับนี่คือ CRC ก็ทรงคล้ายๆตัว CPN เหมือนกันมาดูตัวต่อไปครับตัวนี้ชอบมากนะครับ เหมือนงบจะดีด้วยนะตัวนี้นะครับ กันกุลนะครับเราไปเช็คงบกันแล้วกัน ในช่วงท้ายๆนะครับช่วงบ่าย3บ่าย4ขึ้นมามี พรวดขึ้นมาเลยแล้วก็จุด Golden Cross เรียบร้อยงั้นแท่งนี้ต้องเข้าแล้วแต่เรายังไม่ได้เข้านะตัวนี้เรามาเห็นทีหลังนี่แล้ว เห็นทีหลังแล้วแต่ว่าเราไปเข้าตัวอื่นๆกันอยู่นะครับแล้วตัวอื่นก็ได้กำไรด้วยนะตัวนี้ก็เสียดายเหมือนกันว่าน่าจะเก็บเหมือนกันนะ น่าจะเก็บ จุดกลับตัว Golden Cross มีแน่นอนแล้วต้องตามแล้วล่ะอย่างเงี้ยนะครับ จุดโลเดิมอยู่ที่ 3.46 มันลึกไปมากไม่ใช้จุดนั้นเป็นจุด stop loss ครับ 3.58 ก็ลึกครับลึกครับปัจจุบันนี้ 3.82 แล้ว จุด stop loss ตรงนี้ต้องมาแล้วครับอยู่ประมาณ 3.7 ครับ ตัวนี้หลุด 3.7 คัดทิ้งถ้าไม่หลุดตามไปครับไม่ว่าจะไปตามไป 3.8 หรืออะไรก็ได้ราคาต่ำกว่า 4 เนี่ยน่าตาม จุด high เดิมนะครับ high เดิมอยู่ที่ 4.24 ครับแล้วก็มี gap อยู่ตรงนี้ 4.08 ครับเป็น gap resistance นะฮะแล้วก็มีแนวต้าน ตรง 4 บาทถ้วนอีกแนวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นทีขั้นๆก่อนนะครับ เบื้องต้นขอให้แทงไปที่แถวๆ4 บาท4 บาทต้นๆให้ได้ก่อนครับเส้นแรก แต่ก็ถ้าแทงไปได้นี่ก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะถือว่า บางคนพอใจนะครับลองดูเอาแนวเดียวก่อนนะถ้าผ่านไปได้ค่อยว่ากันครับแนวอื่น โอเค นี่ 3.8 กว่าๆ 3.7 ไปปลายแล้วก็เก็บให้ได้เก็บได้ครับไม่ว่ากันถ้าหลุด 3.7 เพ่นไปก่อนสำหรับการกุลนะครับ มาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวตรงนี้93 ล้านหุ้นเลยทีเดียวนะครับแท่งนี้ครับส่วนแท่งหลังนี้ก็ 55 ล้านหุ้นโหค่อนข้างหนักนะสองแท่งเนี่ยนะครับ volume เขาเรียกว่า volume เข้าเลยทีเดียวนะครับไปเช็คงบเช็คอะไรลองดูนะครับงบอาจจะเพิ่งออก มาดูตัวต่อไปครับ NRF โอ้สวยจริงๆนะครับ ความจริงสวยแต่แท่งนี้แล้วนะเราไม่มีของนะตัวนี้ โอ้เรายังไม่มีของในรอบนี้นะครับก็น่าเก็บไม่ว่าจะเป็นกันกุลหรือ NRF นะทรงอย่างนี้ วันจันทร์ลองนั้นดูแต่ราคาเราน่าเสียดายว่าถ้ามาเข้าแท่งหลังๆนี้ ออกแนวสูงไปแล้วนะแต่ไม่ใช่ว่าไปไม่มีสุดไม่มี upside ในการลุ้นนะมีแต่มีไม่เยอะนะครับเพราะว่าแนวต้านของเขาอยู่ที่ 8.65 การที่จะเข้า 8.3 เนี่ยมันได้มันก็ได้แหละแต่ต้องพึงระลึกไว้ว่าคง อย่าเอาเยอะนะครับอย่าเอาเยอะ ลองไปพิจารณาดูนะครับตัวนี้ NRF ก็เสียดายเหมือนกันว่าเห็นช้านะครับถ้าเห็นแท่งนี้น่าจะต้องตามแล้วตามประมาณกลางแท่งครับจุดเข้าจริงๆคือ8บาทนี่แหละนะครับ8บาทแต่ว่าแหละมาเห็นที่หลังแล้วก็ เอาไว้หาตัวใหม่แล้วกันถ้าเป็นผมนะ ตัวนี้อาจจะสวยสวยจริงแต่ไม่ทันละ มาดูตัวต่อไปครับ ORI ORI ก็กำลังม้วนเลยนะหวังว่ามันคงจะไม่หวีออกข้างนะครับ เอาแต่กับม้วนมาละ มีจุดกระเด้งคอนแล้วด้วยนะครับมีตั้งแต่แท่งช่วงประมาณบ่าย 3นะครับของวันศุกร์ มีละแต่ไม่ชัดมากนะครับ volume ไม่ชัดมากแต่ช่วง แท่งสุดท้ายเนี่ย volume มาแล้ววันจันทร์รอดูแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้พรวดขึ้นไปทีเดียวแต่ขอให้เรียงไปอย่างนี้ก็โอเคครับ ค่อยๆค่อยเรียงไป กำลังโค้งมาเลยทีเดียว เดี๋ยว โอเค นะครับ อันนี้เป็นแท่งความคาดหวังและแท่งจินตนาการของเรานะครับขอให้โค้งไปทางนี้แล้วกันนะครับเพราะเรามองตัว EMA ครับโค้งมาแล้วสำหรับตัว ORI ครับถ้าผิดพลาดประการใดเรามีจุด stop loss ในใจนั่นก็คือ8บาทถ้วนลึกไปครับ 8.05 ลึกไป ควร stop loss แถว 8.3 ครับแถวนี้เลยครับ ว่ากำลังดีถ้าหลุด 8.3 น่าจะเสียทรง จุด ไฮครับจุดแนวต้านนะครับ 9.65 เลยเหรอโหยังไปได้สักบาทหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็แอบมีแกลบนะครับมีแกลบอยู่ที่ 9.2 นะครับ มีอย่างนี้อันนึงครับ เอาสัก 9.2 นี่ก็โอเคแล้วมั้งนะครับสำหรับตัว ORI เราก็ไม่ได้คาดหวังไว้ว่ามันจะไปทะลุไฮเดิม 9.65 แต่ถ้าทะลุได้ก็ดีนะครับในตรงนี้เราก็ยังไม่ได้เก็บไว้ครับเพราะว่ามันเพิ่งมาชัดเอาแท่งท้ายๆนะฮะ มาดูตัวต่อไป Synnex ซินเน็กสวยนะน่าเก็บเหมือนกันนะครับโอ้ volume เข้าดีเลยทีเดียวในช่วง2แท่งหลัง แต่เราก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับ สวยนะสวยจริงๆนะ แนวต้านเอายอดนี้เลยนะครับไม่ต้องเอาไหนไกลมาครับเพราะว่าแนวต้านเดิมมีคนติดอยู่ตรงนี้เยอะมากนะผมว่า ดูจาก volume ตรงนี้แท่งสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะนั้นน่าจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียว ตัวนี้จุดเข้าจริงๆจากที่เห็นตรงนี้ผมว่ามันควรจะเข้าแท่งนี้นะ ราคาประมาณ28น่าเข้าครับ28ครับ29เข้าได้ไหมดูจากทรงตรงนี้ก็พอเข้าได้แล้วก็พอเข้าได้ ไม่ถือว่าเป็นราคาที่แย่มากนะครับ จุด stop loss ครับผมใช้จุดเปลี่ยนเทรนคือจุด golden cross นะครับ 27.5 ตัวนี้หลุด 27.5 คัดทิ้งนะครับสำหรับตัว Synnex ตัวต่อไปครับ TPI PL มาดูกราฟกันครับผมว่าสวยตัวนี้เดี๋ยวรอดูครับกดดู สวยโอ้สวยละสวยกว่าเซตอีกครับ เทียบที่สวยกว่าเซตคือมีจุดโค้งกลับตัวเรียบร้อยนะครับจุด Golden Cross ตรงนี้ยังไม่ชัดแต่ชัดแท่งหลังนี้ ราคาเข้าถ้าได้แถว 2.08 2.06 จะสวยนะครับ แถวกลางๆแท่งถึงก้นแท่งนี่สวย 2.10 ได้ไหมมันก็ได้แหละนะครับมันก็ได้แหละแต่ลักษณะหุ้นตัวนี้อาจจะไม่ได้ เป็นหุ้นที่ คุณเทรดแล้ว เขาเรียกว่ามีความผันผวนสูงมากนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาถือสักนิดนึงแต่ การถือที่ราคาแถว2ต้นๆตรงนี้ผมว่า ไม่ได้เป็นราคาที่เสียเปรียบในรอบนี้นะครับ เพราะอย่างเก่งคนเขาก็เก็บมา2ต้นทั้งนั้นแหละครับตรงจุดที่เกิดการ สัญญาณการกลับตัวนะครับ แนวต้านชัดเจนครับว่าอยู่2 2.22 ครับตอง2แทงไม่ผ่านมา2รอบนะครับแล้วก็กลายเป็นแนวต้านที่ เขาเรียกว่าแนวต้านใหญ่ของรอบนี้ จุด stop loss นะครับใช้จุด golden cross นะครับคือ2บาทถ้วนนะครับโดยประมาณนี้ครับ2บาทถ้วน นะครับถ้าหลุด2บาทถ้วนคัดทิ้งแต่ถ้าไม่หลุดลองถือดูสำหรับ TPI PL ถ้ามี TPI PL และ TPI PP มันก็ต้องมานะ TPI PP ทรงมันก็จะม้วนมาเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่การม้วนตรงนี้ยังไม่ได้สมบูรณ์เท่าตัว TPI PL นะครับตัว PIPP นี่ถ้ามีอีกแท่งนึงก็จะคล้ายกับไอตัวเมื่อกี้เลยครับ TPI PL อาจเป็นงงนะแต่ว่าคือเครือเดียวกันแหละครับ คือตัวนี้ ถ้ามีแค่เขียวอีกแท่งในวันจันทร์ก็พอได้ลุ้นนะครับ เอาเลือกสักหนึ่งตัวก็พอนะครับ TPI PL กับ TPI PP นะครับ ก็คงคล้ายๆกัน เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการมอนิเตอร์ทั้งสองตัวนะครับเอาสักตัวหนึ่ง จุด แนวต้านอยู่ที่ 4.62 ครับจุด stop loss เดิมใช้ 4.28 ใช้จุดนี้ไหมผมว่าควรจะต้องยกขึ้นมาบ้างแล้วนะครับใช้ 4.32 แล้วกัน สำหรับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแท่งจินตนาการในวันจันทร์นะครับขอให้ไป แนวนี้นะครับอันนี้เป็นแท่งรายชั่วโมงนะที่เราวาดอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นเส้น EMA ครับ EMA cross ไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้ cross แล้วด้วยนะแท่งนี้ cross แล้วครับ เกิดการกลับตัวแล้วเดี๋ยวคงตาม TPIPL ไปครับถ้าร่วงก็ร่วงด้วยกันถ้าไปก็ไปด้วยกันนะครับมาดูตัวต่อไปครับ วิภา ตัววิภานี้เราก็เข้ากันที่แถว 2.1 นะ 2.1 2.08 แถวนี้นะครับ ก็เราเห็นกันตั้งแต่เช้าแล้วแท่งพวกนี้ นะครับจุด Golden Cross ได้เห็นตั้งแต่แท่งนี้เราจะซ้ำแต่ว่าเราจะแจ้งสัญญาณอยู่แถว 2.08 2.10 แถวนี้นะครับ ก็ลองตามไปนะครับสวยเลยทีเดียวในรอบนี้ของวิภานะครับโรงพยาบาลวิภาวดี นะครับ แนวต้าน 2.38 ในรอบนี้ จุด stop loss นะครับ เดิมใช้ 1.87 แต่คิดว่าลึกไปครับยกตามมาได้เลยครับ2บาทถ้วนนะครับ 1.99 ก็ได้นะใช้2บาทถ้วนแล้วกันนะครับหลุด2บาทถ้วนก็ต้องจะเสียทรงแล้วสำหรับตัวนี้ แท่งจินตนาการครับวันจันทร์ไปครับอาจจะแท่งไม่ยาวหรืออะไรเงี้ยแต่ขอให้ไปทางแนวทางนี้อาจจะมีแดงแซมบ้างอะไรบ้าง นะครับแต่ถ้าเรียงไปทางนี้เราโอเค ก็ลองดูนะครับ ไม่หลุด2บาทไม่ต้องยอมนะครับสำหรับตัววิภา มาดูตัวต่อไปครับวินเมดโอ้ตัวนี้ สร้างกำไรให้เราวิภาเนี่ยก็สร้างกำไรให้เรานะในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับพอเราเข้า 2.1 มาแต่อาจจะได้ไม่เยอะแต่ตัวนี้ได้เยอะครับวินเมด ตัววินเมดเนี่ยเราเจอกันแท่งนี้เลยด้วยซ้ำนะใครที่ เป็นนักทุนในสังกัดของเรานะ ก็จะเห็นแล้วว่าผมแจ้งสัญญาณไปตั้งแต่ ช่วงเช้าและช่วง 11 โมงกว่าๆนะครับก็ให้เข้าไปที่ 5.7 5.75 นะครับแต่แถวนี้ 5.7 หรือใกล้เคียง เราเข้ากันแท่งนี้คิดดูครับว่าสร้างผลตอบแทนให้เรากันประมาณไหนนะ โดยเบื้องต้นผมให้แนวต้านไว้ที่ 6.15 แต่มันผ่านได้แล้วครับตรงนี้ ครับบางคนก็ขายไปเอาแนวต้านเดียวแนวต้านถัดไปนะครับเอาทีละขั้นนะเป็น 6.65 แล้วก็ บนสุดนะครับบนสุดที่ไปทำยอดดอยไว้ซึ่งเราอาจจะไม่คาดหวังว่ามันจะขึ้นไปถึง 7.4 นะ รอบนี้ ถ้าขึ้นไปได้สัก 6.65 ผมว่าผมพอใจละ นะครับผมพอใจละแค่นี้แหละ นะครับจุดเข้าดีมากๆในแนวตรงนี้ของเราจุดเข้าตรงจุด Golden Cross พอดีเป๊ะนะครับ กาสวยจริงๆครับตัวนี้ก็ได้กำไรกันเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวในวันศุกร์ที่ผ่านมาสำหรับนักลงทุนในสังกัดของเรา แถมตัว Time Frame Day ให้สักตัวหนึ่งนะครับ จริงวันนี้เราว่าจะตัดตัว Time Frame Day ออกเพราะเราจะเทรด Time Frame 60 นาที เป็นหลักในรูปร่างทรงนี้ตัว Time Frame Day ของ SET เป็นอย่างนี้นะครับก็คือนั่นจะบ่งบอกเลยว่ามันยังไม่ได้กลับตัวนะครับ ในตัว time frame 60 นาทีก็ยังไม่ได้บ่งบอกว่าเซ็ตจะกลับตัวนะแต่อาจจะมีการ rebound เชิงเทคนิคอาจจะสั้นๆหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้ งั้นรอดูวันจันทร์ก่อนถ้าวันจันทร์เขียวมานี่ผมว่าใน time frame 60 นาทีเนี่ย อาจจะ confirm การกลับตัวระยะสั้น แต่ถ้าวันจันทร์ออกมาแล้วแดงๆผมว่า เทรนไม่เปลี่ยน นะครับเทรนไม่เปลี่ยนเทรนมันยังไปทางล่างอยู่ เซ็ตยังไว้ใจไม่ได้นะครับบอกเลยนะครับยังไว้ใจไม่ได้การลงทุนก็เขาเรียกว่าลงทุนอย่าง แบ่งลงทุนเอาอย่าไปเทหมดหน้าตักในช่วงนี้นะครับตัวไหนสวยก็เข้าไปได้กำไรแล้วออกได้กำไรแล้วออกแค่นั้นครับอย่าเพิ่งไปอะไรกับมันมากว่าเทรนใหญ่ของเขาเขายังไม่ได้ส่งสัญญาณการกลับตัวใดๆนะดู2แท่งนี้อาจจะมีสวนขึ้นมาครับมีไส้ยาว2ไส้ตรงนี้แต่ เป็นไส้ยาวเหมือน เป็นการซื้อดิดกลับมาเฉยๆแต่เทรนยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าเปลี่ยนตอนไหนนะเราค่อยเพิ่มการลงทุนเข้าไปอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ใช้ การลงทุนแบบ เข้าไปได้เราออกได้เราออกนะครับมาดูตัวเดียวที่เราจะให้ในวันนี้นะ7 Up ตัว 7 Up เนี่ยความจริงผมให้มาตั้งแต่วันพฤหัสแล้ว นะครับให้พฤหัสแล้วอันนี้เป็นวันบ้านวันศุกร์นะ ใครที่ดูคลิปเมื่อวันพฤหัสก็จะเห็นว่าเราให้ไปที่แท่งนี้นะครับราคาที่เข้าจริงๆผมว่าราคาไหนก็ได้ของแท่งนี้ แล้วก็ที่ผมบอกว่า ลุ้นให้มันกลายเป็นหุ้นเต็มบาทนะครับแล้วมีแนวต้านอยู่ที่ 1.05 มันก็เป็นไปทั้งหมดครับ1มันเต็มบาทเรียบร้อยนะครับเต็มบาทเรียบร้อยนอกจากเต็มบาทแล้วไปปิดอยู่ที่ 1.13 เพราะนั้นรันไปต่อเลยนะครับตัวนี้ นะครับเป้าหมายถัดไป 1.20 นะครับลองดูนะครับแท่งถัดไป แต่เราไม่ได้ลงทุนหุ้นในลักษณะเช่นนี้เพราะว่าหุ้นลักษณะเช่นนี้มันเป็นหุ้นเขื่อนแตก นะครับเป็นหุ้นเขื่อนแตก ก็อาจจะต้องใช้ ความ ดูแลนะครับใช้เวลาในการดูแลการเฝ้าอะไรพวกนี้พอสมควรหุ้นเขื่อนแตก ก็ขอให้ไปทำนี้นะเอาทีละขั้นก่อนเนาะเอา 1.20 ก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันว่าแท่งถัดไปมันจะประมาณไหนเดี๋ยวลองไปทำการบ้านกันเพิ่มเติมไปส่องงบการเงินดูนะครับแต่ก็เหมือนจะออกดีนะตัวนี้นะงบการเงิน วอลลุ่มมาแล้วนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ติดการบ้านเรามาทั้ง2วันเลยคือวันพฤหัสวันศุกร์ ใช่วันศุกร์ครับคือที่เป็นคลิปวันนี้แหละคือการบ้านวันศุกร์นะครับเพื่อที่จะไว้เทรดวันจันทร์ต่อไปนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งใน time frame day ที่เขาเรียกว่าทำ time high ครับไม่รู้ว่า high ในรอบ กี่ปีกี่เดือนนะครับลองดูก่อนนะครับ อ๋อยังไม่ all time high แต่ว่า high ในรอบหลายปีเลยล่ะในตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ลองดูครับว่ามีเรื่องอะไรมี story อะไรที่เขา ออกมาดีขนาดนี้นะครับสำหรับตัว 7 Up ก็ครบไปแล้วนะครับในทุกตัวเราอาจจะมีการตัดออกในบางตัวไม่เอามาพูดถึงบ้างนะครับว่าส่งมันคล้ายๆกันหรือ บางตัวเราอาจจะ ซื้อไปแล้วแต่ว่ามันยังนิ่งๆอยู่เราก็ยังไม่เอาเป็นการบ้านว่าเอามาปุ๊บเราก็คิดว่ายังไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ชมมากในตอนนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ทำการบ้านตรงนี้ไปผมคิดว่า มันเป็นทรงกราฟที่ เข้ากับแนวทางของเราเพราะว่าเราจะเทรดหุ้นต้นน้ำเป็นหลักนะครับสำหรับทางด้านคนที่จะเข้ามาเปิด เป็นสมาชิกรับสัญญาณของเราเรายังไม่รับนะครับอย่าเพิ่งทักเข้ามาเพราะเรายังไม่พร้อมที่จะรับในรอบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมวันไหนเราจะประกาศอีกทีหนึ่งก็ติดตามรายการของเราอยู่เป็นประจำท่านก็จะเห็นนะว่าเรารับตอนไหนนะครับ ก็แต่ว่าตอนนี้ยังไงก็ไม่รับเด็ดขาดนะครับไม่ว่าพอร์ตเล็กพอร์ตใหญ่อะไรยังไงก็ไม่รับนะครับเพราะของเก่าเรายัง ใกล้ ทำงานอยู่นะครับเราทำงานขอเคลียร์ก่อนนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพร้อมรับเดี๋ยวจะประกาศอีกทีแต่วันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1 Subscribe หรือกดกระดิ่ง แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ